GakuDesu พูดตรงๆเลยว่าได้ยินมาตลอดเรื่องความห่วยของเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนของ YouTube เอง หรือสมาชิกใน Discord พูดถึงเรื่องนี้เองก็ตาม ได้ยินแบบนั้นผมก็เสียใจเหมือนกันนะ เพราะเมื่อช่วงมหาลัยปี 2 ของผม เป็นช่วงที่รีไวซ์ฉายอยู่พอดี และผมก็ตามดูมันทุกสัปดาห์ ผมรักมันมาก มันสนุกเข้มข้น และดูลงตัวไปหมด จนกระทั่งจบตอนที่ 16 ผมมีความรู้สึกว่าตลอดระยะเวลา 16 ตอนที่มันเล่ามา มันเข้มข้น มันสนุกจนเราแทบไม่มีจังหวะได้พัก พอมันปิดจ็อบแรกของมันได้แล้ว ผมแค่รู้สึกอยากพักจากเรื่องนี้สักหน่อย แล้วค่อยกลับมาไล่ดูเอาทีหลังก็ได้ กลายเป็นว่าทุกครั้งที่แต่ละตอนมันฉาย มีแต่คำวิจารณ์และเสียงกรนด่า บางคนถึงกับบอกว่าเป็นเรื่องที่ห่วยที่สุดแล้ว ผมถึงขั้นตกใจมากๆ ว่ามันเป็นไปได้ยังไงวะ 16 ตอนแรกมันโคตรจะดีเลยนะ และมันทดแทนภาพรวมไม่ได้เลยเหรอ ถึงขั้นเป็นเรื่องที่ห่วยแตกมากๆขนาดนั้นเลยเหรอทำให้ผมอึ้งและเสียใจมากๆ เพราะผมชอบและรักเรื่องนี้จริงๆนะจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านมา 2 ปีให้หลัง ตอนที่ผมทำช่องนี้แหละครับ ผมก็เลยมีความจำเป็นต้องกลับไปดูมันอีกครั้ง ครั้งนี้ผมเลยจะ challenge ตัวเอง ด้วยการดูแบบรวดเดียว จะใช้เวลาเท่าไหร่กันนะ ใครมาทันตอนที่ผมดู รีไวซ์ จะเห็นว่าผมอัปเดตลงชุมชนหนักมากเลยนะครับ สาเหตุที่ผมอยากจะดูรวดเดียวไปเลย เพราะผมอยากผ่านมันไปให้ไวที่สุด ผมไม่อยากเห็นเรื่องที่ผมรักโดนปู้ยี่ปู้ยำไปมากกว่านี้ ผมจึงใช้เวลาดู Kamen Rider Revice เพียง 2 วันเท่านั้นครับ แบบครบจบ 50 ตอน บวก Movie Battle Royale ไปอีกหนึ่งภาคละกันครับ พอผมดูจบมันก็มีหลายๆความรู้สึกนะ แต่อย่างน้อยผมก็สบายใจตรงที่ว่าสำหรับผม รีไวซ์ มันไม่ได้ห่วยแตกขนาดนั้นครับ แต่มันก็มีข้อเสียมากพอที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ชอบได้ แล้วข้อดีข้อเสียของมันคืออะไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ยับเพราะเป็นเรื่องที่ผมรักมากๆ แต่ก็ทำให้ผมเสียใจได้มากๆเช่นกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เช่นเคยครับ ผมจะเล่าถึงความรู้สึกของทั้ง 3 องค์เหมือนกับเรื่องก่อนๆนะครับ เพราะทั้ง 3 องค์นั้นมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันพอสมควร โดยเฉพาะองค์สุดท้ายเนี่ยหงุดหงิด เฮ้ย พูดแล้วหงุดหงิด เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลย องค์แรกผมให้นิยามว่า Dead Man ครับ ผมมองว่าองค์นี้เขาสามารถเล่าอะไรก็ได้ตามใจคนเขียนบทนะครับ แม้ว่าผมจะรู้สึกว่ามันขายของหนักมากก็ตาม แต่บทมันก็ดีเช่นกัน จนทำให้เราเลิกคิดเล็กคิดน้อยไปกับเรื่องขายของไปเลย การโยนปมโยนปริศนาอะไรต่างๆ ก็ทำออกมาให้เราชวนติดตามได้เรื่อยๆ แต่ก็ต้องบอกว่า 4 ตอนแรกทำผมง่วงอยู่เหมือนกันนะ คือเขาพยายาม set up character ให้เราได้ทำความรู้จักกับตัวละครของแต่ละคนก่อนนะครับ และประเด็นที่เขานำมาเล่าก็ค่อนข้างที่จะ basic ธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ความสนุกมันเริ่มต้นขึ้นหลังจากการมาของ Kamen Rider Evil ครับ ทุกตอนหลังจากนั้นชวนให้ติดตามและดูต่อมากๆ มีคอมเมนต์หนึ่งเคยถามผมว่าผมรู้สึกยังไงที่กลับมาดูองค์แรกอีกครั้ง เพราะผมเคยตามดูแบบรายสัปดาห์มาแล้วในตอนที่มันฉาย ผมก็คงต้องตอบว่ามันยังให้ความรู้สึกเหมือนเดิมครับทำให้ผมรักได้เหมือนเดิม ทำให้ผมรู้สึกสนุกได้เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นผมจะรู้ว่าเรื่องนี้มันจะรักษามาตรฐานความสนุกแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วก็ตาม
Wow.
โดยรวมองก์แรกทำออกมาได้สนุกเข้มข้นชวนติดตามทุกตอน และมันคงเป็น part ที่ดีที่สุดของเรื่องนี้อย่างที่คนอื่นเขาว่ามาจริงๆล่ะครับ องก์ที่ 2 ผมขอให้นิยามว่าปะทะออเตกาและการมาของวีคเอนผมจะพูดถึงภาพรวมก่อนละกันครับสำหรับ part นี้ ผมยังคงมองว่ามันยังสนุกได้ และยังอยู่ในเส้นทางของตัวเองครับ ถึงแม้ว่ากราฟของมันจะไม่ได้พุ่งไปเท่าองก์แรก แต่มันก็สามารถทรงตัวอยู่ในระดับกลางถึงดีได้ ถึงแม้จะไม่ได้ไปแตะถึงจุด high ของตัวเองเคยทำไว้ แหมพูดเสมือนคนเล่นหุ้นเลย เรื่องจะเล่าหลังจากฐานเดดแมนแตกกิฟก็ถูกเฟนิกซ์ควบคุม ออเตกาก็หนีการจับกุมได้ และ part นี้ถึงแม้ว่ามันจะสนุก แต่มันก็เป็นอะไรที่ขัดใจเล็กๆ น้อยๆ ในช่วงที่ฐานแตกแทนที่จะรีบจับกุมพวกเดดแมนกลายเป็นว่ามายืนดูพวกเดดแมนทะเลาะกันเอง แล้วปล่อยให้หนีไปได้ซะงั้น และการหนีไปได้ของออเตกามันส่งผลเสียมากๆไงครับ คือทุกคนสูญเสียโดยไม่จำเป็น แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางซีนอารมณ์ก็ทำให้เราอินได้เหมือนกันนะครับ และ part นี้ก็จะเป็นการเปิดตัวหนึ่งในตัวร้ายที่เราไม่รู้ว่าจะมีไปทำไมอย่างเลขาอากาอิชิ ที่มาเพิ่มความน่ารำคาญให้กับเนื้อเรื่องช่วงหลังๆอีก ผมก็พูดเป็นนั้นแหละครับ บทของอากาอิชิค่อนข้างสำคัญต่อเนื้อเรื่องอยู่ครับ แค่ทีมงานถ่ายทอดออกมาได้น่ารำคาญเฉยๆครับ องก์ที่ 3 อะไรของมันวะเนี่ย พอจบ 2 องก์แรกไปแล้วเหมือนทีมงานไม่ได้เปิด Google Map อีกแล้วครับ มันหลงทิศหลงทางไปหมด อะไรก็ไม่รู้โคตรปู้ยี่ปู้ยำ ให้ผมสรุปเรื่องย่อคร่าวๆขององก์นี้ผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าผมจะเริ่มเรียบเรียงจากเนื้อหาส่วนไหนดี จู่ๆเขาก็ปรับเปลี่ยนบทตัวละครไปได้อย่างหน้าตาเฉย โดยเหตุผลของมันโคตรจะไม่ make sense เลย เอางี้อย่างไดจิอะผมมองว่าเขาไม่ควรให้ไดจิกลับไปรับบทแบบนั้นอีกแล้วอะบทที่เกลียดที่หันหลังให้ครอบครัว เพราะว่าเขาเล่ามาแล้วในช่วงแรก โอเค ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเขาเล่ามาในช่วงแรกก็จริง แต่ตอนนั้นมันเป็นคางเงโร่นี่ไม่ใช่ตัวไดจิซะหน่อย จะว่ากันตามบริบทพูดแบบนั้นก็ถูกครับ แต่ถ้าว่ากันถึงความต่อเนื่องความลื่นไหลของผู้ชมอะผมถามจริงๆนะ มีใครอยากจะเห็นครอบครัวนี้ทะเลาะกันอีกครั้งปะมันไม่มีแล้วไงครับ มันน่าเบื่อแล้วอะเอาประเด็นตรงนี้ไปโฟกัสกับการให้เนื้อเรื่องมันเดินต่อไปตามเส้นเรื่องของตัวเองที่วางไว้แต่แรกเถอะครับ มันเหมือนพอเข้าองก์สุดท้าย ทีมงานเขียนบทเอาหน้างานเลยอะครับ ไม่ได้มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้นเซเบอร์ที่ว่าแย่ มันยังรู้เลยว่ามันควรดำเนินไปในทิศทางไหน แต่รีไวซ์คือไม่ปรับเปลี่ยนบทตามเบื้องบนยัดเยียด และเป็นอะไร องก์สุดท้ายแล้วนะ การขายของเล่นมันควรจะเบาลงและโฟกัสกับเนื้อเรื่องได้แล้ว นี่พี่แกเล่นขายเอาจนคุ้มจริงๆอะแล้วมันทำให้บทเสีย โอเคแหละ การกลับมาของคางเงโร่เป็นอะไรที่เข้าใจได้ ผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วยังไงคางเงโร่มันก็ไม่ไปไหนหรอก และอิตาจอร์ดเนี่ยผมรับไม่ได้เลยจริงๆนะทำไมเรื่องนี้ไม่ตัดจบไปแค่ตอนที่ 48 เลยอะทั้งๆที่เรื่องก่อนก็ทำตอนที่ 40 47 48 แม่งแย่จริงๆครับข้ามได้ข้ามน่ารำคาญทุกภาคส่วนไร้ความสมเหตุสมผลสุดๆแต่2ตอนสุดท้ายก็ถือว่าโอเคก็แก้ตัวได้ทำออกมาได้ดีได้นะครับผมก็ต้องยอมรับเลยว่าทำให้ผมเกือบมีน้ำตาได้จริงๆข้อดีของเรื่องนี้ก็คือมันทำให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครได้ดีครับโดยเฉพาะอิกิกับไวส์และพอตอนจบที่มันต้องเป็นแบบนั้นทำเอาผมที่ดูมาตั้งแต่ตอนแรกใจหายและเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับใน part ของตัวละครผมจะยกใครมาพูดได้บ้างวะเพราะมันมีเยอะเหลือเกินที่อยากพูดถึงอ่ะขาดใครไปก็ต้องขออภัยนะครับบางครั้งผมก็นึกออกแค่รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ผมพูดถึงเท่าไหร่คนแรกอิการาชิอิกิจอมจุ้นที่บางครั้งก็ดูน่ารำคาญมากๆอะไรที่ผมมองว่าไม่ควรจุ้นก็ไปวุ่นวายซะหมดแต่พออะไรที่ตัวเองควรพูดควรอธิบายให้คนเข้าใจดันไม่พูดผมว่านะถ้าช่วงกลางเรื่องช่วงที่ทะเลาะกับไดจิอะถ้าอิกกิมันเลือกที่จะพูดทุกอย่างไม่อึกอึกอักอักผมว่าสองพี่น้องนี้อาจจะไม่ต้องทะเลาะกันจนบานปลายถึงขนาดนี้ก็ได้นะปัญหามันเกิดเพราะว่าพวกมึงไม่พูดกันนะผมขัดใจนะแต่ภาพรวมอิกกิถึงจะน่ารำคาญแต่ผมก็มองว่าเขาก็มีส่วนที่ดีตรงที่เป็นพี่คนโตถึงแม้จะไม่ได้เป็นพี่ที่ดีมากมายแต่เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนในครอบครัวจริงๆไวส์ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆนะในด้านพัฒนาการและความคิดของเขาโอเคแหละการ break the fourth wall ของเขาอาจจะดูน่ารำคาญไปบ้างแต่บท story ต่างๆของเขามันก็ทำให้ผมรักเขาได้ไม่ยากเลยอิการาชิไดจิโง่แบบไม่รู้จะโง่ยังไงไม่มีความฉลาดในการคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเลยในช่วงกลางเรื่องพอคาเงโร่ไปแล้วไดจิมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับถ้าให้ผมหาเหตุผลมาช่วยไดจิก็คงเป็นวัยช่วงที่กำลังต่อต้านมั้งเลยมักจะทำอะไรไม่คิดสักเท่าไหร่แต่อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าให้ครอบครัวมันแตกแยกแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วครับอิการาชิซากุระผมเฉยๆนะดูเป็นคนปกติทั่วไปสุดละมีอารมณ์ความโกรธไม่ได้ทำอะไรโง่ๆหรือรู้สึกขัดใจส่วนตัวผมให้กลางๆแล้วกันครับในด้านพัฒนาการก็ดูไม่ค่อยจะมีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่ครับอิการาชิเกนตะ The Back ในช่วงท้ายของเรื่องที่เรื่องราวของเขากับเวลพอจะเรียกกระแสที่ดีให้กับเรื่องนี้มาได้บ้างแต่บทของพ่อจะดูสมบูรณ์มากๆถ้าคุณดู spin-off แต่ถ้าในภาพรวมซีรีส์ครับผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าว้าวกับบทคุณพ่อขนาดนั้นและไม่ต้องไล่ให้ผมไปดูเวลนะถึงแม้ว่าผมจะดูแต่ผมก็จะตัดสินแค่ในซีรีส์นี้แหละครับเพราะผมมองว่ามันควรทำซีรีส์ของมันให้ดีที่สุดก่อนควรโฟกัสตรงนี้ให้ดีก่อน spin-off อะไรพวกเนี้ยผมอยากยกให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของทีมงานในการเล่าเรื่องซะมากกว่าไม่ได้อยากให้มันมามีผลกระทบอะไรในซีรีส์ครับอันนี้ผมมองว่าทีมงานเขาโฟกัสผิดจุดไปแล้วรู้สึกว่าพลาดมากๆฮิโรมิเป็นตัวละครที่ตอนแรกทำออกมาเหมือนจะโจ๊กนะแต่จู่ๆบทก็ส่งให้ดูหล่อเลยซะงั้นโดยเฉพาะช่วงท้ายหล่อจัดอะหล่อโคตรผมว่าหลายๆคนคงยกให้ฮิโรมิเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดในเรื่องนี้เลยละมั้งครับส่วนตัวผมก็ชอบนะคาริซากิจอร์จเป็นตัวละครที่ผมชอบมากระหว่างเรื่อง ดูพึ่งพาได้และเก่งมากๆ แต่บทแม่งมาตกม้าตายตอนท้ายเรื่อง เน้นขายของจนไร้เหตุผลไปหมด และทำให้ผมเกลียดตัวละครนี้เลยจริงๆ โคตรน่าเสียดายอะทีมงานแม่งไม่น่าเลยฮานะหรืออากิเลล่าก็น่าเห็นใจและสงสารเขานะ ต้องแบกรับบาปที่ตัวเองก่อแบบเลือกไม่ได้ด้วย แต่ผมมองว่าเขาก็ทำบทให้ตัวละครนี้มีพัฒนาการอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีไปกับเขาได้ไม่ยาก ทามากิหรือจูริโอผมชอบมาก ดูน่ารักไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรดีครับ story ต่างๆ ก็น่าสงสาร และพัฒนาการของเขากับบทก็ส่งให้เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้คนดูรักได้ไม่ยากครับ ออเตกาเลว ชั่วช้า ต่ำตม โอเคแหละ ถึงบทมันจะต้องร้ายต้องเลวผมเข้าใจ แต่ผมขัดใจตรงที่มันจะเดินไปแล้วโยกไหล่ไปไปมามาทำไมวะ ดูแล้วขัดใจมากๆ ดูแล้วผมเมื่อยคอเมื่อยไหล่แทนอะเรื่องนี้ต้องชมนะว่าเขาออกแบบตัวร้ายออกมาได้น่าหมั่นไส้สุดๆ สีหน้าท่าทางยียวนกวนประสาททุกตัว บางคนเรามองมาไกลๆเราก็รู้แล้วครับว่าไอ้นี่มึงไม่ใช่คนดีแน่ๆ อันนี้ต้องชม แต่แอบหมั่นไส้และน่ารำคาญจริง แต่ผมก็ต้องชมทีมงานว่าทีมงานเขาประสบความสำเร็จในด้านออกแบบดีไซน์ตัวละครนะ โดยสรุปแล้ว Kamen Rider Revice เป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ไปได้ไม่สุด จะบอกว่าห่วยก็พูดได้ แต่มันก็ไม่ได้ห่วยจนดำดิ่งขนาดนั้น มันก็ยังพอดูได้จนจบ พอให้ความบันเทิงเราได้ แต่มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เรารู้สึกขัดใจอยู่บ้างไม่มากก็น้อย part ที่ทำออกมาสนุกก็ทำออกมาสนุกจนได้น่าขนลุก แต่ part ที่ทำออกมาห่วย ก็ทำออกมาได้ห่วยห่วยจนน่าใจหาย มันไม่ balance กันเลย จึงทำให้ความรู้สึกระหว่างดูของผม มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบสุดโต่งมาก ปกติผมจะไม่เปรียบเทียบกับเรื่องอื่น แต่ขอเปรียบเทียบกับเซเบอร์หน่อยละกัน เพราะมันเป็น2เรื่องที่ขึ้นชื่อมากว่าแย่นะครับ ผมว่าทั้งคู่ก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไป ถ้าถามผมว่า Revice กับ Saber ผมชอบเรื่องไหนมากกว่ากัน ผมก็ยังคงต้องบอกว่าผมชอบ Revice มากกว่าครับ มันทำให้ผมอินกับมันได้มากกว่า ซีนอารมณ์ของมันก็ถือว่าขยี้ออกมาได้ดี ถ้าเทียบกับ Saber มันตกม้าตายตรงบทพูดจริงๆครับ ซีนอารมณ์แทนที่จะทำให้เราอิน แต่กลายเป็นว่าเราขำกับบทพูดของตัวละครซะงั้น เลยทำให้หมดอารมณ์ร่วมไปเลย แต่ Revice มันยังทำให้เรารักได้ แต่ผมก็รู้สึกโล่งใจนะ ว่าอย่างน้อยผมดูเรื่องนี้จบอะผมก็ไม่ได้เกลียดเรื่องนี้ครับ แล้วข้อเสียของ Revice อีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งนึกออกแล้วขอพูดหน่อยละกัน ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับซีนอารมณ์ก็คือเสียงของเล่นครับ บางซีนมันขัดหูจริงๆนะ โดยเฉพาะตัวของ Kamen Rider Live ครับ แทบจะทุกฟอร์มเลย เสียงของเล่นมันพาเราหลุดออกจาก mood อารมณ์เลยจริงๆนะ บางซีนเรากำลังอินเจอเสียงของเล่นไปคือหมดอารมณ์มากๆ สรุปแล้วเรื่องนี้ถามว่าดูได้หรือเปล่า ผมก็ต้องบอกว่าพอดูได้ครับ มันยังดูให้สนุกได้อยู่ แต่คุณจะขัดใจกับอะไรต่างๆในเรื่อง ซึ่งมันมีให้เห็นบ่อยจนเราปล่อยผ่านมันไม่ได้จริงๆนะ สุดท้ายแล้ว 3 ทหารเสือ kamen rider ที่ว่าแย่ ผมดูครบทุกตัวแล้วล่ะครับ เย้ แล้วผมก็คงไม่กลับไปดู 3 เรื่องนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ ให้มันจบแค่นี้เถอะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ดู Kamen Rider Revice คลิปนี้ยาวมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมทั้งรักและทั้งเสียใจไปกับมันนะครับ ดังนั้นผมก็จะเอาอารมณ์ส่วนตัวเอาความรู้สึกส่วนตัวมาระบายเยอะหน่อยในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ GakuDesu ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับความรู้สึกหลังดูในคลิปต่อไปผมจะทำเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย